ยุเท่าไรก็พอเพิ่นนี่โอ
เออแม่นอยู่เนาะสักเอ็ด
้
อ้าว
ลงๆลืมๆแต่ตั้งแต่ลูกตรวจเอา
เพิ่นใกล้กับน้องหนิงบ่
คนพอเศร้าว่าห้าปีหกปีแล้วเขา
อ่า อ้ายน้องหนิงแล้วว่ะอ้าย
เว้า
อืมอาจสิแม่นเนาะ
เพิ่นแล้วก็น้องหนิงโลด
แม่น
น้องหนิงก็18กับ
แม่
น้องนิ้งก็สิบแปดเนาะ
ห่างกันสาม
แปด
โดย
สามปีน้องห่วมเนาะ
สิบเก้าเข้ามา
แม่ก็ยังมีเว้าตลกอีกเนาะ
ก็คืออั่น
อืม
ทางพ่อน้องนี่เพิ่นก็สิไปทำงาน ถ้าว่าแล้วบุญแล้วศีล
โอ้ใจออกแล้ว
อ้าว
ไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้ออ้า
นี่ฮอดฮอดเรือนน้องหนิงเพิ่นแล้วเนาะ
คนน้อยตากแดดบ่สบายดีเด้อ
เหยียดแข้งเหยียดขาเอาลาน
โอ้ย
อืม โดย สบายดีเด้
เหยียดได้แต่ว่าอย่าอย่าอย่าพื้อได้ไหมเอ้ย
อ
พี่เคยของน้องหนิงเนาะ
มันก็สิเป็นไปนะคุณยกแข้งยกขา
แม่น
โดย
เป็นจังไดแม่สบายดีเด้อ
สบายดีบ่กู
หลานข่อยนอนเนาะ
คนเด้อเบื้องเดียวเลยค่ะหลาน
โดย
โอ้หลานก็ฮู้แท้เนาะ
กะได้กินกะฮู้บ่ได้กินกะให้
เอ้าเพิ่นกินยังแม่คือบ่ได้กินก็ให้
อืม
กินนม
อืมนิบนิบไม้เพิ่นก็เด้อสบายเด้อ
อ๋อ
นมตะเข่า
โดย
ขอโทษเด้อแม่เด้อหัวนมหรือว่ายาได้แล้วบ่
ซะนะ ยังอยู่ยังบ่ได้ยาใจอยู่
โอ้พอดีเลยสั่ง
น่ะตาบุญตา
ไปซื้อ
หัวนมก็ยัง
ฮู้จัก
มาให้เนาะ
อันเก่ามันแล้ว
อ๋อ
ปรอดแปรดอยู่หั่นแล้ว
โดยก็เลยว่าซื้อแวะซื้อในมื้อวานเนาะก็เลยยังบ่ได้มามื้อนี้ก็เลยเอามา
อืม
จ้า
ให้ กับอายาเดี๋ยวอ่ะทั้งหลายจับอันนี้นะ
แล้วบุญตาเพิ่นก็ซื้ออันกล่องนมมา
จับกล่องให้เอื้อยแหน่
แม่
ให้เนาะ
แม่นก็คือว่าอ่ามันจะเป็นแบบเว้าง่ายๆก็อย่างดีเนาะ
แม่
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
อ่าอะสบายด
ยันอ่าต้องลวกต้องหยังก็
สบาย
ี
เด้อแม่เด้อ
ดีเด้อ
โอ
ยันเพิ่นนั่นเนาะ
โดย
้ย น้องน้อย นอนคือเก่าเนาะ
นอนบัดบัดอยากเอาแล้วเจ้า
สิราคาแพงเติบเนาะส
อืม
บัดอยากบัดมันเหนียว
บุญตาเนาะเนาะ
ก็มันมีสองอันสว่างสองอันก็ราคาอยู่
มันแสบ มันแสบมันก็ให้
อื
หกสิบห้าพันกีบก็ประมาณ
ม
อะติ้ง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 
ร้อยบาท บ่บ่แพงปานใด
แม่น
เออบ่บ่ลูกดะบ่
อืม
อ่ะลูกอ่ะได้เต้านมใหม่แล้ว
เอ้ยเนาะดีใจเด้เนาะลูกเนาะ
เต้านมใหม่แล้ว
อ่า
โอ้อันเก่าเพิ่นอยู่พุ่นเนาะตั้งของหมอกอยู่
อืมนั่นแหละอันเก่าก็เห็นว่ามันออกไวเนาะกับอันยาอันนี้แม่
เออ ย่อย
ยาท่าสะดือเด้อหรือว่าสะบือนะบ้านเฮาเนาะ
เลย ก็ยังเปียกๆปากๆอยู่
สะปือเพิ่นยังบ่แห้งบ่แม่
ยังอยู่มันเป็นน้ำหนอง
อืมก็สิเอ้าบ่แม่นมาพอเลย
เปียก
จักมื้อแล้วแม่นี่คือว่ายังบ่แห้ง
พี่น้องเอ้ย
มันก็ไล่เดือน
อ่าสบายดี
เดือนหนึ่งกับเดือนออกมาก็ได้เปะมือกับมือ
แม่ใหญ่ สบายดีให้แน่
สบายดีเด้อเบื้องเดียวได้ลูกเอ้ย
สบายดีเบิดมื้อเนาะ
สบายดีแน่
เป็นหยังเบื้องเดียวกะคือเห็นนี่แหละมันเป็นนี่ใดกะเบื้องเงาแต่เก้าสองมือ
สบายดีเบิดมื้อ
นั่งลงก่อน
เอามือเดียวยกกับพ่อ
อยากนั่งเด้อแม่เด้อ
เต็มจังวะ
เวลานกินนมแหน่เบื้องเดียว
ตั้งชื่อให้เพิ่นน่ะบ่นี่
อืม เป็นนั่งเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นชื่อพ่อเพิ่นชื่อเองชื่อสะน้องพาง
น้องพาง
น้อง อืมน้องฟาง
ซื้อน้องฟางเนาะกะทาง FC เม่นมาให้ซื้อน้องข้าวหอมว่าซั่น
ทางข้าวหอม
แม่น
แม่นค่ะว่า
งามอยู่บ่เจ้าอะ
งามอยู่มันหอม
เนาะ
อืม
แม่น
ข้าวหอมเนาะ
แม่นกะสิ
ข้าวข้าวหอมว่าซั่นเนาะ
กะสิซิกไปแบบนั้นแหละ
โอ
กะฮ้อง้ไปชื่อพ่อมันฮ้องพ่อมันเว้าไป
ก็ คันว่าข้าวคันหอมน่ะฮ้วยเป็นตาแซ่บโลดแหล้วเนาะ
มันก็แซ่บมันก็ฮักเบิแล้วหอม
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
แม่น
แล้วมัน
อันนี้แม่แม่อ่านแนะนำเพิ่นใช้ยาก่อนมื้อละเทื่อเด้อแม่เด้ออ่าเช็ดให้แห้ง
อืม
เช็ดให้แห้งแล้วก็ใส่ใส่แล้วบ่มื้อนี้ค่ะ
เริ่ม
อืม
เริ่มดึ้งแล้วเนาะ
นี่ๆๆๆเบิ่งความมันเป็นนี่ๆ
เออบ่บ่บ่ให้แม่ปิดซี่แบบว่าเราทาแล้วก็
ดูดขวดนมเป็นนะ
ทันได้ล้นบ่
สำลีเช็ด
รุ่นแล้วแต่มันเป็นอักเสบ
ร่นเนี่ยมันหักเปียกนี่ๆๆมันบ่แห้ง
อืม
แต่ว่าให้สูบน้ำก่อนเด้อให้เช็ดเช็ดเช็ดสะอาดก่อนเนาะจั่งทายาเด้อ
นะ แม่นแม่น
อืม
แม่เด้อ
เอ้ยเจ้ากินมาพังน้ำแน่เป็นหยังเอางอนบ่
ไม่เคยจื้อ
เออแม่เฒ่าเพิ่นย่าเพิ่นเนาะย่าน้อยพู้นน่ะ
เอ้ยตาเพิ่นว่าเอ้ย โดย
ได้ลูกใช้ใช้ลูกอะ
ขวดนมนี่ก็เอาไปหนึ่งเด้อไปล้างให้หลานก่อนเด้อ
เลย
กะมันจะบ่ออกแห้งแบบนี้แม่มันจะบ่ออกแห้งแบบตัวเก่าเจ้าเด้อ
เบิดเบิดจักเต้ามื้อ
แม่น
ตัวนี้หยดเลยได้อนี่เห็นบ่
หนึ่งกินนี่นะ
เอาแต่มันให้จักเต้ากินตลอด
โอ้คนกำลังกินเนาะ
กินก็คือเว้าแล้วกินมันอิ่มพู้นแหละ
ก็นี่ก็อยากให้เพิ่นที่ว่า
อิ่มแล้วเพิ่นก็สินอนหลับเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
บ่อยากให้กินหลายเด้อแม่ให้กินเป็นเวลาเด้อ
แม่น บ่แม่นว่าเห็นหลานให้ยัดแต่นมใส่บ่ได้
มันให้
แม่น
เดี๋ยวเห็นได้สิจักความเอา
แม่เอ้ย
กระเพาะน้อยเดะกระเพาะเพิ่นน้อยเนาะ
แม่นเด็กน้อยก็เพาะน้อย
แม่นแม่น
กับหนึ่งมาก็กินนมแล้วก็แม่ต้องพาดบ่าเด้อเด็กน้อยเพิ่นสิได้เอื้อมเออแล้วมีแรงหั้นเด้
ที่แล้วบ่เคยเลี้ยงดันกำพร้าน้อยจักเทื่อ
มีแต่
เลี้ยงแต่ลูกบ่
ดูดนมเจ้าของโลดเนาะ
เคยเลี้ยงแต่ลูกเนาะ
ย่ำข้าวจนบ่มีแข้ว
โดย
เพิ่นก็ลืมแหละเนาะลูกเพิ่นใหญ่เป็นสาวเบิดแล้ว
นี่ยังเนาะเกิดมาเดี๋ยวนี้เพิ่นสิกินข้าวอันย่ำเยอะนมก็นมอย่าเว้าหลายขออนุญาตลูกนั่นแล้วซื้อนมป่องนมหยังให้กินมีแต่นมยานเตาะตะเตะเดี๋ยวนี้เขาบ่อยากให้กิน
โดย อืมแม่นแหละเนาะ
อ้าวแต่ผู้บ่มีนั่นก็เนาะยังปะ
แม่นแม่น
เพิ่นเข้าก็ย่ำเอาติบ่ได้ซื้อข้าว
แม่นแหล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้มีใด
เนาะ
เดี๋ยวจะให้น้องหนิงเพิ่นเอาขวดนมไปล้างให้เนาะอยู่อยู่บ่
อยู่อยู่
น้องหนิงเอ้ยอ่าลงมาเอาอันว่า
ขวดนมพะแน่ลูก
ขวดนมไปล้างแล้วก็มาใส่ให้หลานกินลองเบิ่งดูเพราะว่ามันจะ
บ่ได้ไปไส
อืม
อันนี้มันออกแห้งโพดสมัคร
ไปแล้วเลี้ยงหลานน้อยแล้ว
เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกก็แม่นเลี้ยงหลานก็แม่นเพราะว่าลูกเราแม่มึงเออลูกมึงก็
อืม
โอ้น้องนิงนั่นบ่
ลูกมึง ให้พาเว้าลูกมันสิบ่ฮ้องเราเป็นแม่
เออ ให้ห้องเป็น
ถึงพ่อมันสิไปหาเงินหาคำก็แค่นี้มันฮ้องเราแม่
แม่นแม่นแม่นเพิ่นจะบ่มีอ่าอิหยังก็ผมด้อยเนาะ
แม่นแม่น แม่น
แม่น
ผมด้อย
ผม
เออผมด้อย
ผมด้อย
ขอโทษพี่น้อง
แม่น
เหมือนผม
เอาเหมือนผมนะ
สบายดีน้องล่ะ
สบายดีน้องหนิง
เลยสบายดีล่ะอะเอานมไปล้างเด้อแล้วก็ใส่น้ำร้อนก็ได้เนาะโดยแล้วก็เอาอ่ามีว่าสำลีอะเนาะ
น้ำอุ่นเลยลูก มีบ่นางน้ำเทิงน่ะเบิ่งดู
เอามาเสร็จเอามาทาเลยเด้อมื้อละเทื่อ
มีบ่นางสำลี
พอลูกข่อยก็แต่น้อยก็ใช้ตัวนี้แหละ
กำสิกำจำลีก็เอาลงมาคือกันบ่มีดอกใส่ยาแหล่อัด
ของเด็กน้อยหาก็ได้จักเดือนแล้วฮอดสองแล้วบ่ยังน่ะ
โอ้
ยังเดือนนี้หาก็ได้
เดือนปลาย
อันนั้นได้
8-9
โอ
แม่แนวแนวปั่น้หูนี่
มื้อหนึ่ง
อ๋อสำดี
อันนั้นก็ได้คือกัน
อืมได้คือกัน
โอ
มีบ่หามดูหั่น
้
โอ้บ่มีจักอย่างเนาะ
มีจักอย่างเลยจ้าเอจ้ะ
น้ำฝ่ายก็บ่มีเนาะ
จ้าเอ้ย
กินพังแหน่เพิ่นฮ้องนะลูกหล่ะ
ข้าวหอม
พังแหน่นางหอมว่ะ
เพิ่นเพิ่นเหลื่อมตาได้นะ
เอ
แม่นบ่มีบ่คนในเฮือน
นั่น
อ่า
ชื่อหอมจ้ะ
บ่มีจักคน
เออบ่ได้มีใครอยู่
เพิ่นออกมากลางแจ้งเนาะเหลื่อมตาเลย
พังแหน่หำเอ้ย พังแหน่เพิ่นชื่ออันให้ชื่ออันชื่อหอม
เอาเอาแนวมันหอมเป็นได้ไดเนาะ
คนจังฮักจังหอมเนาะ
น้องฟางคำว่าฟางนี่มันอยากแบบใดแล้วเนาะ
แม่นแหละ
อ่าบ่เอาก็อย่าเนาะ
แม่นเอาคือเพิ่นชื่อให้นี่แหละมานาง
อ่าคอมเมนต์เพิ่นเข้ามาเออน้องข้าวหอมยังจะดีอะนะ
แม่นเหี่ยวเด้อๆโอ๊ยเปียกเบิด
ก็แล้วแต่แม่แต่พ่อเพิ่นเนาะแต่ว่า
แม่น
อ้าย
ถ้าเฮามาเราจะเอิ้นน้องข้าวหอมเลยเนาะ
เออน้องข้าวหอมเอ้ยน้องข้าวหอมเอ้
แม่น
อันเดอันเดดีใจเว้ย
ยอะ อา หามันอยากนมได้อันนี้น่ะ
อ่านเอ๊ะเอ๊ะแหละอยากให้แหละ
ถ้าอยากนมบ่
มันหักกินบ่ได้มันแข็งมันโดดบุ่นไปโลด
แม่นมันออกแรงเด้
มันบ่ดูดก็ออกได้ตัว
เอาล่ะแพงแพง
แม่นบ่ดูด
นี้เนาะ
แพงแพง
ก็ออก
มันแข็งไหมมันก็ดูไปใช่ได้เอากินมันนี่
แต่ก่อนนี่คือสิยากเนาะแม่นบ่เคยกินนมแม่น่ะเนาะ บัดกินนมนี่
แม่น ก็แอกใส่แล้วให้ห้องท้องแตกไปสิแล้วน่ะ
เดี๋ยวนี้ไคแหน่แล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อืม แต่บ่ยะมันบ่
กินลูกล่ะเพิ่นเอามา
เริ่ม
ลึงเนาะ
ให้กินเด้อลูก
ลึงเด้
เว้าง่ายง่าย
เด้อเพิ่นเอามาให้ตัวเด้ออืมกินลูกล่ะอืมกินเออ
อืม
บ่ย่อยเลาเนาะ
กินเด้อลูกเด้อเพิ่นให้กินหลายๆเด้อ
ย่อขึ้น
กินหลายใหญ่ไวเด้อ
ย่อขึ้นย่าก็ย่อขึ้นให้แหน่ เอ้อ
อ้าว
นั่นเด้เบิดไวเดะซั้นเนาะ
โอ๊ย
แป๊บเดียวหนึ่งน่ะ
กินลูกล่ะกิน
ออกแรงเนาะ มันแบบว่าเราเรากรองลงสิก็หยดถ้าตัวที่ข้อยซื้อมานี่
อืม มันบ่ได้กินข้าวกามันหยังมันกินนมหลาย
บ่ได้หยดได้แม่นแม่น
นมหลาย
บ่ได้ป้อนข้าวนำบ่
ใหญ่ไวเนาะ
บ่ได้ป้อน
อืม
เริ่มดึ้งแล้วเดะเนาะ
อืม
เบิด เบิดจักกล่องนี่ หากเบิดจักกล่องแล้วนมน่ะ
มันก็เบิดกล่องหนึ่งกล่องสองพ่อมันจักหลายชื่อพ่อ
โอ้ ได้จักมื้อแล้วนี่น่ะกล่องหนึ่งน่ะ
กะ ถ้าแม่มันเสียแล้ว
ได้อาทิตย์บ่วันอาทิตย์เด้แม่นบ่
เริ่มเตอะ นมนี่น่ะนมแต่มันไปอยู่โรงหมอ
โอ้วันพุธเอายังบ่ฮอดเนาะยังบ่ฮอด
เออ
นมบ่ออกแล้วเพิ่นเอาให้
แม่นอยู่แม่นอยู่
เอาให้มาแล้วมันที่จากว่านมมันออกน่ะมันมันเอาออกนมตัวนี้น่ะ
ไปเกิดนี่ไปเกิดอยู่โรงหมอพู้นเนาะ
นี่
อืม
บัดนี้แม่มันเสียแล้วเก็บเอานมตัวนั้นมาให้มันกิน
นมตัวใดน่ะ
นมเพิ่นให้ในโรงหมอน่ะ
โอ
โอ้ ถือว่าโดน้เติบพู้นเด้อ
ที่โรงหมอเพิ่นแจกเนาะแม่นบ่
อืม
แม่น
เพิ่นเพิ่นให้ซื้อ
แจก
เพิ่นให้นมแล้วก็มีมุ้งได้บ่มุ้ง
เอาหั้นแหล้วเนาะ
ซื้อเอา
อือ ซื้อกินท่านมแม่
อ๋อซื้อเอาบ่
ซื้อเอาเพิ่นเพิ่นว่าแสนซาว
อ๋อ
บ่แม่นแจกได้ซะไร
อืม
อ๋อเพิ่นขายให้คนที่คลอดลูก
ทางเต้ามันนี่
โอ
ใหม่เนาะ
้
แสนซาวแล้วก็เอาให้หลานผู้
ว่าลางที
อ๋
หนึ่งให้
ลูกนมแม่บ่ทันน้ำนมออกเดะเนาะ
อ
แต่มื้อคลอดนั่น
โดยโดย
มุ้งก็ได้หลางหนึ่ง
แม่นแม่น
อืม
อืม ย่อ
ได้ยิน
แล้วเพิ่
ขึ้นอีก
บ่เพิ่นว่า
นเพิ่นก็ไปฝากท้องแล้วว่ะ แม่ก็
แม่นไปพากนะอืมกินบัดเบิดไปเด้อเออพอแล้วกินหลายบ่ต้องกินหลายเด้อลูกเด้อ
อืม
พอแล้วแล้วก็พาดว่านำ
โย่
ท้องใหญ่หั่น
เหี่ยวออกแล้วยากแหล้วเนาะ เด็กน้อยเนาะ
อืม
เพิ่นก็ใช้ Pampers อยู่บ่ตอนนี้น่ะ
บ่ได้ใช้กลางเว็นน่ะ
ใส่บ่ได้เด้มือเพิ่นยังบ่แห้ง
อ๋อใช้แรงคืนบ่
มันก็หมอเอาให้จักมันหยังคือยาแข็งกรุงกลิ้งใส่ตะกี้แม่มันบ่ใส่ให้มันย้านลูกมันเจ็บมันแสบ
ผ้าคงบ่ อืม
บ่แม่นมันจักได้ใส่มันว่าเราย้านหามบักมันหนึ่งมาเราก็ย้านมัน
มันมันน้อยยังอ่อน
แม่น ๆ
ออกมา
เดี๋ยวคันว่าอันนั้นได้สิบ่ฟ้าวใช้ก็ดีคือกัน
ถ้ายังอ่อนเดือนเดือนกว่านี่ส่วนหลายก็ จะใช้อ่าผ้าซับ
บัดนี้แม่มันตายจับมาใส่มันเหี่ยวซิได้น่ะเปียกๆอยู่มันกินมันกินนมตัวนี้เหี่ยวหลาย
เปียกเลย โอ
แม่นหลาย้เพราะกินนมอันนี้บ่
กินนมเก่งเนาะ
แม่
คือนมแม่ นมแม่ออกน้อยเดะ
ของมันอยู่นำนมน่ะมันให้
โดยโดย
เอานมใส่เราบ่จักความสิเฮ็ดมัน
แม่นอยู่
ให้กินนมอิ่มแล้วมันก็นอน
ใส่ก็ใส่ เวลาเลยยาใส่ก็
อืมนอนแล้วเดะ
อืม
ก็เราก็ต้องเอาแบบว่าตามอายุเด้ เด็กน้อยจักเดือนจักเดือนมันจะมีน้ำหนักเนาะก็บ่โกงดอกค่าก็เช่นว่าค่าโคงอะนะ
แม่
งานกินเบิดแล้วเด้
เด้นี่น่ะเต้านมใหม่มาแล้ว
ลองเบิ่งดูติ
ลองเบิ่งดู
อาลองเบิ่งดู
ทดลองเบิ่งดูบ่
เฮ้ย รุ่นนี้แบบบ่ได้ต้มน้ำบ่
เต้าใหม่
ต้ม
ต้ม
บ่
แล้วเด้
หัวมันน่ะนะ
ต้มสุกแล้วบ่ลวกเอาน่ะเด้
อืม
งามแท้บัดนี้ลูก
นี่บ่ได้หยดเด้นี่เห็นบ่
งามแท้เด้เต้านมเพิ่นเอามาอีหล่าเอ้ย
หยดต่างกัน อะลูก แม่น
เบิ่งดูดลองเบิ่งดูหะอ่อนอยู่ตัวนี้เนาะน่ะเอาลูกอะ
มันอ่อนแหล้วนี่แรกเกิดเด้
ต่างเด้ว่าแล้วมันมาแต่ไสคือถูกปากบ่แท้ว่าแล้วเอา
จังว่าไทยาเพิ่นก็ได้
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ถ้าเด็กน้อยบ่ดูดมันจะบ่อันนี้
เออ งาน โอ้มันก็บ่ย่อยน่ะ
มาแต่ไสคือถึกปากแท้เนาะ
มันก็บ่ย่อย อันนี้มัน
อันนี้มันแห้งแน่นี่
อันนี้มันแห้งมันสมัครแล้วนี่
ตักก็เบิดไว
บัดกลางคืนนั่น
มีแต่ว่าเลากินเบิดไวตลอดอะ
ผู้นี้บ่เห็นหุ่งแล้วก็มันไหลออกแล้วเต็มเบิดคอแคมันน่ะ
แม่น
บางทีอื่นบ่ทันเนาะล้นปากนั่น
อันนี้คันถ้าถ้าว่าเล็กน้อยบ่ดูดก็จะบ่ออกเด้
เอ อๆๆๆอ่าจักอยู่บ่นาง
เจ้าลองกรองเบิ่งก็ยังบ่ออก
จักอยู่บ่
ถ้าเดียวว่าว่าเบิดแดดดีนะ
อื
อา
ม
โอ๊ยขอบขอบใจเด้อขอบคุณขอบคุณเด้อบ่ได้ซื้อมาให้ลูกให้หลานก็ได้
เท่าใดอั่น
เลย
สาวบุญตาซื้อนี่นะ
อ๋อ อันนี้มันมีสองขวดก็ถ้าเป็นเงินไทยก็หกหนึ่งร้อยสามารถ
เอานางเป็นสะพานบุญเบิ่งหน่อยก็บ่
โอ
เอ้ยสองขวด
ติเนาะมาช่วยอีหล่าเพิ่นเด้
้สองขวดบ่
ขวดละห้าสิบบาทซะเนาะ
อค่ะ
อืมมาเป็นเงินเราน่ะแพงเติบได้เนาะ
โดยโดยบ่เป็นหยังเนาะอีหล่าใหญ่ไวเด้อ
อืม ใจเด้อมาเลี้ยงช่วยค่ะ
พอแต่ฮู้แต่เสียงเนาะ
แม่นแม่นหั้นเดะไปกินจะดูดแตกต่างกันเด้มันก็ดูดเต็มเต็ม
แม่น อ่า
อันนั้นบ่ทันดูดก็ออกแล้วเนาะล่ะเนาะ
ปากเต็มคำ
มันบ่ย่อย
แม่น
อันผู้นี้ก็บ่เห็นหุ่งแน่เพื่อเบิ่งอันเสื้อลูกจนเปียกนะเปียกนุ่งซังเบิดไว้จังอ้าวมันไหลออกมันบ่อื่นเพราะว่าโอ๊ย
เลย
อื่นบ่ทันแน่เนาะ
นั่นแหละนี่ก็ใช้ได้โดนหัวมันบ่ได้ขาดง่ายๆเด้
แม่นอยู่อ่าโอ้มันเขียวนั่น
หัวหัวมันก็คล้ายคือหัวอั่นหัวนมคนเรานี่เนาะ
พุดปรุดพี่แหล้วแม่ตู้ก็บ่เห็น
แม่น
เป็นปี
ย่าก็
มันก็
พู้นแหละเบิ่ง
บ่เห็น
เลย
ทรงนี่ทรงสิทนอยู่
นั่นขาดมันทนทนได้ยอมรับว่าทน
ทนทน
กินเด้อลูกเด้อเพิ่นเอาให้เด้อลูกเด้อ
ใช้ตัวนี้ดี
ใหญ่ไวเด้อ
กลางคืนก็บ่ได้ให้บ่กลางคืน
อันนี้
ก็บ่ให้คันมันได้
ดูดก็ยังบ่คือกันเนาะ
เอ
กินนะ
เพิ่นก็ได้
อ
แต่ว่าละปงนี่มันเย็นมันให้ได้
ดูดเต็มซบเต็มปากได้บัด
อือๆ
แล้วโจมเปลี่ยนกันอุ้มนี่ก็น้องเนย
บ่ถ้าว่าเพิ่นเหี่ยวบ่เปลี่ยนนะเพิ่นให้
ให้มันเสก
ใส่ Pampers เอาเนาะตอนกลางคืนเอามันจั่งอันนั้นเออ
เย็นเนาะ
นี่ลูกล่ะเด้อกินให้นางนอนเด้อ
เพิ่นจั่งนอนหลนแหน่เนาะ
แม่น
เห็นแล้วก็
คันบ่ใส่ Pampers นี่ก็คือว่าได้ตื่นไวเดะ
อดสงสารบ่ได้เนาะ เห็นแล้วก็อดสงสารบ่ได้พี่น้องไปเบิ่งในน้ำตามังๆอยู่
ที่แล้ว
อืม กินดูดกินลูก
โอ้
มาเลยเนาะ
ลมมา
อืม
ก็สิบุญแม่เพิ่นเด้
คล้ายๆ อ๋อมื้อวันที่เท่าใด
ได้มื้อได้ยามแล้วบ่
จื่อรู้แล้วบ่
เพิ่นว่าว่าแม่ก็บ่ได้จักว่าวันที่เพิ่นว่าว่าแฮมสามค่ำ
อ๋
โอ้ก็ยังอีกโดน
อือฮึ
อ
อยู่แม่แฮมสามคำ
มาปรึกษากันเช้านี้กับ
มื้อนี้ก็สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
พ่อพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นทั้งนั้นได้มา
มื้อหกก็แม่นแหละ
หึ
อีกหกมื้อนะ
แฮมบ่
อือเว้ากันแล้วเพิ่นก็ไปแพร่เด้
อืม
โอ้สิเฮ็ดบุญเลยบ่นี่
อืม
แม่น
แม่น
โอ้
เฮ็ดบุญมื้อแฮมสามค่ำนี่
อื
แล้วก็สิเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วลางเทื่อว่าพ่อมันอยากไปหาเงินหาคำ
ม
มาเลี้ยงลูกเนาะ
ไปหั้นนะแม่นเราก็
อืม
มีว่าสิเลี้ยงลูกไว้หั้นนะก็มีแต่หา
หาเงิน มาซื้อนมเลี้ยงลูกได้เนาะ
แม่น
อืม
เฮ็ดแล้วแหละก็ไคแน่มีแรง
โดยโดยแม่นแล้วเนาะ
เพิ่นก็อยากให้เฮ็ดง่าย
เพิ่งประหยัดเงินเบิดเนาะ
ทางนั้นก็ แม่นเฮ็ดเพราะว่าผมมีแหน่
อืม คือว่าตื่นตาอยู่ได้เนาะอีนางอะเนาะ
อ่าทางนี้อา
ตื่น
โย่
มาบัดนี้
อยู่ใด
นับมื้อได้มาอีกมื้อหน้ามื้อฮื้อแฮ่งตื่นขึ้นตื่นขึ้นได้เนาะ
กว่าแหน่เนาะนางเนาะ แม่นแหละมาบัดนี้โดด
เพิ่นเพิ่นกินนมหลายแฮ่งสิตื่นตาไวเนาะ
แม่น
พอแล้วพอแล้วออก
แม่น
แม่น
ก่อนพอหันก็กินมากะหลาย
อ่า
บ่เด้อลูกเด้อ
พุ ท้องอ่อนเนาะ
แม่ย่าก็ลูกเต้า
อันนี้ก็สิเบิ
อืมพี่น้อง
ใหม่
ดแหละเนาะ
เพิ่นก็เฮอเต้าใหม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
เนาะ
สนับสนุนเต้าใหม่ให้หลาน
ตุ้ยตุ้ย
อ่าสนับสนุนเต้าใหม่เพิ่นว่า
กินเนาะ
สนับสนุน
เออ
โอ้ยช่างว่าเนาะแม่ย่าก็
ให้หลานกินนเบิ่ง
อาเย
สำหรับสติ
เออ
อื้อ
อ่านเอ้า
ตดออกบาดนี้
ตดใส่อีกเฮ้ย
ตกเป็นแล้วบ่บัดนี้
เป็นแนวใดบาดนี้สนับสนุนคักปานหยัง
โพสต์ให้ YouTube ลงบัดนี้หอมคักมะนาว
เออ เอ้าออกไปหั่น
อันนี้
กินอิ่มหลายโพดแล้วมันนั่นน่ะ
อุ้มพาดมามึงดูอุ้มเป็นบ่ล่ะ พาดมามึงดู
สนับสนุนอั่น
คันบ่พาดว่าก็เอาอันใส่แขนก็ได้ เอาใส่แขนเอา คันว่าบ่อยากพาดก็
ที่ อุ้มขึ้นได้นึงเนาะ
เอ้ย
แม่น เอาสินั่งแล้วก็ใส่แขน
อืมจักแบบมันเลี้ยงลูกใหญ่จนได้18
จ๊ะเอ
19ปีแล้วจักลืมลืมไป
ลืมแล้วเนาะ อุ้มก็บ่อยากเป็นอีกพู้นว่ะ
โอ้ย
เนี่ยแหละเพิ่นมันคันออกซำนี้ก็มีแฮงได้ล่ะ
เนี่ยจั่งใดติบ่
ใช้ลูกใช้
อืม
อุ้มแบบนี้บ่เพิ่นว่า
จั่งซี้บ่ลูกบ่
แม่นแบบสั้นๆให้เราบ่นั่นหั้นแหละ
จั่งซี้บ่เดียวเบิ่งเพิ่นแหน่นี่ เดียวเพิ่นพู้นเด้อนี่
โอ้ย
เห็นบ่เพิ่นมาจั่งใดลูก
ตาม
เห็นอยู่บ่ลูกหล่ะ
จังเด้จังเด้บ่
เห็นเพิ่นอยู่บ่ลูกเอ้ย
เอ้าหลับตาเว้ย
อ่าอยากนอนนะได้กินอิ่ม
สงสัยเพิ่น
อันเป็นได้ได้ชะตาน่ะใครอยู่ได้เนาะแม่นบ่
เหลือบตาบ่หรือจั่งใด
ค่าน้องหนิงบ่ระบัดให้นี่
เออ
มันก็สิมันมีน่ะมันก็สิ
ออกไผแล้วบ่แม่น่ะ ทันออกบ่
ออกแล้ว
โอ
จน้ได้เดือนปลายแล้ว
ในเดือนปลายได้ได้สามา
สาวบุญมาเลาตกข่าวแล้วบัดเนาะ
อืม นั่นแหละ บ่ ยังบ่ทันรู้จักเดะ
โอ้
มา
เพิ่นบ่แต่ไปสอนนักเรียนบ่
อืม
อืม
เนาะ
เพิ่นบ่รู้
ให้ได้เดือนนี้ก็ได้8-9มื้อแล้วเด้เดือนที่สอง้ก็ได้
โอ
สิเมื่อยแรงเนาะ
อ่าแน่ นะ
อืม
แล้วคนสีแบบนี้ใหญ่มากค่ะได้
มันก็แบบว่ามัน มันน้อยโล
โอ้ ผู้อั่น
ได้แต่สองโล
ผู้บ่าวเมืองนอกมักโลดแหล้วสีแบบนี้
สี่ขีดออกมานั่น
เนาะ
โดย
ได้เท่าใดเกาะ ได้จักโลเกาะ
สองโลสี่ขีด
สองโลสี่ขีด
โอ้ก็บ่ใหญ่
สองโลสี่
สองร้อยสี่ขีด
ปานใดเนาะ
หมอเพิ่นก็ว่ามันน้อยไปหลานน่ะ
ก็บ่ใหญ่ปานใด
อืม
อืม
เนี่ย
หากแต่ว่าแข็งแรงอยู่
หาวนอนแหละ
อืม
นอนหลับ
นอนสิได้
ทั้งป้าทั้งอาได้เนาะช่วยกัน
ปุ๋ยบัดนี้
ช่วยกันเบิดทุกคนทั้งใจกับเพิ่นก็ช่วย
เลี้ยงเนาะ เบิดครอบครัวเลย อืมทั้งพ่อได้อุ้มลูกได้อยู่บ่ล่ะกะอุ้มเป็นอยู่บ่
ได้ก็มันบ่อยากบายมันแบบน้ำตาตกไปมันค่อยมันเงียงแล้ว
ลูกลูกมันค่อยเนาะ
บ่ให้มันอุ้มมันบายปานใด
คิดฮอดแหล้วเนาะ คือว่านะ
คิดฮอดแน่มันอยู่ไปสิได้งอมแงมแน่น่ะ
ตามใจจังเนาะ
อยู่นามีไผอยู่บ่นาน่ะ
คิดฮอดเมียแล้ว อืม
อืมมามานั่งนำลูกล่ะ
มาแล้วแม่หำมานั่งพี่นำลูกพี่
นั่งนำลูกเบิ่งเนาะเออก็เฮ็ดได้ได้
อือ
อดเอาเด้เนาะเฮ็ดแนวใด
ซะเป็นไปแล้วก็มีแต่ทำใจหั้นแหละเราก็ได้เนาะ
อืม
นั่นก็บ่มีผู้เลี้ยงลูกแหล้วเนาะ
แม่น
แม่นแล้วนั่ง
แม่นแล้วลูกโตเฮ้ย
อ่ะสบายดีล่ะ
อืม
เอ้ย
สบายดี
โดย
อายุเท่าใดก็พอเพิ่นนี่
21 ปี
โอ
เออแม่นอยู่เนาะ21เพิ่น
้
อ้าว
หลงๆลืมๆแต่ลางเทื่อลูกตรวจเอา
เพิ่นใกล้กับน้องหนิงบ่
คนพอเช้าว่าห้าปีหกปีเอ้าเขาว่า
อ่า อ้ายน้องหนิงแล้วว่ะอ้าย
เว้า
อืม น่าสิแม่นเนาะ
เพิ่นแล้วก็น้องหนิงโลด
แม่น
น้องหนิงก็18กับ
แม่
น้องนิ้งที่แปดเนาะ
ห่างกันสาม
8 19
โดย
สามปีน้องห่วมเนาะ
เข้ามา
แม่ก็ยังมีเว้าตลกอีกเนาะ
ก็คืออั่น
อืม
ทางพ่อน้องนี่เพิ่นก็สิไปทำงาน ถ้าว่าแล้วบุญแล้วศีล
โอ้ใจออกแล้ว
เอาออกอีกแล้วเฮ้ย
โดย
อ่าเด็กให้กินหลายโพด
ก็คิดว่าอยากไปอยู่เพื่อได้เงินเลี้ยงลูก
นี่
อืมแม่นแม่นล่ะ
ซื้อนมซื้อข้าวให้ลูกกิน
คันอยู่บ้านเราผัดจักสิหาหยังเนาะ
แม่นแล้ว
ไปเฮ็ดงานหยังอะ
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
เพิ่นจาว่าอยากไปซื่อซื่อเนาะ
ก็คิดว่าอยากไป วางแผนไว้ว่าอยากไปอยู่
แม่นมันวางแผนไว้ก่อนเนาะ
คือว่าแหละเนาะ
อืม
นมก็แพงนี่
แม่น
แสนปลาย
หัว
โอ้ ใหญ่มาแฮ่งกินหลายกว่านี้แหล้วนี่
หลานแล้วก็หัวเอ้ย
แม่น
แม่นอยู่
อันนี้เพิ่น เพิ่นยังน้อยนี่แม่น
สองมื้อสามมื้อสี่มื้อนี่ก็เบิดกล่องพู้นแหล้ว
ก็ ชงน้อยเนาะ
อืม
ชงน้อย เพราะว่าเพิ่นกินน้อย
เฮ็ดหยังอะ
อืมอืมวิคิงแท้
ถ้าเพิ่นใหญ่กว่านี้ โอ๊ย
ยกไปตื่นเด้บิดครีมเราลิ้น
เพิ่ม
คิงแท้ลูกหล่ะคิงโอ้ยนี่นะเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองก่ใหญ่ไว้ดีกว่า
ออกมาเนาะ เฮ้ยหมอนี่ ใหญ่ไวบ่นะ
ปีหน้าก็ย่างโลดแหล้วส่ำนี้น่ะ
แล่นโลดแหล้วเดะ
เฮ็บ
น่ะเอิ้น
นั่น
เออ
อ่า
จามเลย
อ
โอ้ย YouTube บ่อาบ
นั่น
า
น้ำมันหนาว
ยิงได้อาบให้บ้านนี่กะ
ไผบ่อาบบัดนี้
บ่มีไผอาบมันหนาวอีหล่ะ
ของไผเด้กึ่นแข็งเด้ของแม่ตู้บ่
เซ็นไว้ก่อนติ
เอ้า
ได้แม่ตู้มันอาบน้ำ
ของไผ ของป้าป้านั่งอยู่
จักมื้อแล้วแม่ตู้บ่
แม่นบ่จัก
ข้างๆ
อาบน้ำ
หนาวพี่
นี่บ่จัก
หลายมื้อแล้ว
น้องเอ้ยเนาะ
แม่นบ่จัก
บ่จัก
เว้าหยอกกัน
ว่ามันอาบวานนี่คนน้ำเนาะ
ฮ้านโอ้ย
แม่นๆๆ
เบิดคืนแล้วซะ
มันอาบมันหนาวลานก็บ่อยู่
บ่ติแหล้วมันหนาวเฮ้ยเนาะ
การจังเอาเอาแม่
บ่ลาวไว้
ดาวไว้ก่อน
ดาไว้
ลาว
ดาว
ก่อน
แต่ละมื้อ
มื้อหนึ่งก็บ่หลายปานใดเนาะ
แม่นสิลาวหลายกับแต่มันหลายลาวแต่ละมื้อพอ
ผ่อนเอาติ
เนาะ
แมลงนี่
โอ้
ก่อนเอา
ลาวบ่ได้แมลงนี่
เอารายการพุ่นแหล้วนาคีขึ้นแล้วแหล้
มักแตงได้ฉลาดไผไปรดน่ะ
ว
ไปรดแล้วบ่
เนาะ
เอื้อยแหล้วไป
อืม
อืม
บามือหดเอา
อืมบางมื้อเนาะ
อีกอย่างมันอากาศลมอยู่เดะเนาะ
ของอันเจ้าปลูกกับเมียก็หลายแต่บ่หมักแตง
ให้หนึ่งครึ่งบ่
ครึ่ง
เออ เพิ่นก็รดหมักแตงหมักเต้าเนาะ
ตาตึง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 
โดย
อืม
ตึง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 
หั้นเดะหั้นเดะ
อ่านยากะ
อู้ยหานอนตลอดเฮ้ย
อืม
นอเชอะ
น่ะ อืม
ได้แล้วบ่จักสี่กิโลบัดสี่ฮอด
จังว่านี่แหละมันก็ต่างๆอยู่น่ะ
เอ้าเก่งอยู่ไดอือ
อืม แม่นอยู่
โย่กินเรื่อยมันก็คุยขึ้นแหล้วเนาะ
อืม
แม่น
อืมอืม
ไคดอก
อ่า
ในท้องน้อยก็มันจั่งออกสบายเนาะ
นี่แหละล่ะเอ้ยคันบ่เห็นเมียก็เราก็เบิ่งแยงลูกนี่แหละ
แม่นแหล้ว
เนาะ
แม่น
คันแม่เฒ่าเอาเมือนี่แฮ่งกะเต็กแล้วนั่น
อะ ตุ๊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 
เพิ่นก็อยากได้เพิ่นก็
บ่ได้แล้ว
นี่
บ่ให้บ่
อยากให้เพิ่นก็อยาก
ว่ามาถ่ายขี้ถ่าย
เออบ่ให้
เอาเมือ
เหี่ยวน้องแน่
เนาะ
อยู่บ่
น้องแสบเหี่ยวอะ
บ่ให้
หวาเพิ่นก็อยากเอาเมืออยู่บ่แม่เฒ่าน่ะ
มันแสบ เพิ่นก็อยากไล่อยู่หากบ่ให้
อืม
ให้บ่ได้แหล้วเนาะมันก็ส่ำ
บ่ได้ว่ะ
เสียแม่เพิ่นไปแล้วให้ลูกมาอยู่นำเพิ่นก็บ่ได้แล้ว
เออ
อืม ก็เป็นตัวแทนลูกเลาแหละ
แม่เรายังเห็นเด้ยิ้มแหมเบิ่งหาแข้งเพิ่นน่ะเบิ่งแหน่
เออ อืม
โอ้ขึ้นได้เฮ้ยอันนี้
ใส่ส่งให้แล้วเนาะ
นุ่งส่งแล
อืม้
วอันนี้
นั่น สีบักบาด
อืมสิมาว่าไปตู้เพิ่นว่า
สีบ่เลี้ยงแก้วประจันได้นี่
โอ้
อ้าวจากว่า
บ่ได้แก้วพระจันทร์
เดี๋ยวหายากเด้อ
สิบ่เลี้ยงแก้วพระจันทร์
แม่นอยู่หายากอยู่เลย
บ่บัดแล้วเพิ่นสิขาวโพดสีแบบนี้น่ะ
แม่มันขาวเลย
แม่นแม่ขาวๆเออ
ขาวกับคนร้ายแม่มัน
เพิ่นก็คนหลายคือกัน
เอ อโดๆๆๆ
ที่อุดมสมบูรณ์เนาะ
คนหลายคือกัน
ๆนอน
มันก็ค่อยขาวได้บัดแหละเนาะ
ตะนง
เด็กน้อยเนาะ ส่วนหลาย
นอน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 
อืม
นอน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 
เอ้าเอ้าให้แล้ว
อืมเฮ็ดหยังเดะบัดนี้
แน่บาด
หนาวบ่
สิจักหนาวจังบ่คนอันนี้อ่ามันเจ็บเหี่ยวได้นิ้งมาถ่ายเอาน้องแน่
เงียบ
น้องนิ้งเอ้ยพาอ้อมมาเปลี่ยนให้หลานแหน่ให้ลูกเจ้าแหน่
อ่า ลูกเพิ่นได้เพิ่นว่าเฮาสิเลี้ยงลูกเป็นลูกก่อนมันว่า
เออ
น้องข้าวหอมลูกแม่นิงบ่บัดนี้
แม่นแม่นิ้งข้าวหอม
แม่นเอาตัวนี้ไปทางนี้บาดนี้
เนาะเอาแบบนี้เนาะ
เอาแบบนี้ก็ได้ล่ะ
อืม
น้องฟางเอาเป็นฟาง
นางข้าวหอม
บ่
ดีว่าเยะฟางยังมันเป็นข้าวอันเนี้ยเนาะ
ลูกน้องหนิงอ่ะ แซ่บได้น่ะ
บ่แม่นหลานได้อบัดนี้เนาะเป็นลูกน้องนิงเด้อบัดนี้เด้อ
แม่น
แม่น
ไสน้องหนิงไปอยู่ไสแหละ
แม่เพิ่นว่า
แม่หนิงเพิ่นยังบ่มาอยู่
น้องนิงเอ้ยเออแม่นิงเนาะ
อืม
เอาผ้าอ้อมมาเปลี่ยนลูกแหน่
เออโอ้เปลี่ยนเอาเด้อลูกนี่เด้อลูกน้องหนิงแหละนางข้าวหอมเป็นลูกน้องหนิงน่ะบัดนี้
เพิ่นเหี่ยวแล้ว
อ่าเราตั้งชื่อให้เพิ่นก็เอาโอ้มื้อหน้าเอาชื่อหยังเด้มาให้อีกตั้งชื่ออีกบ่จัก
แม่หนิงแล้วบัดนี้ เดี๋ยว
ก็งามได้เนาะ
เนาะนาง
FC เพิ่นตั้งให้ก็เนาะ
ก็มันก็ม่วนซำเนาะนางข้าวหอม
คันข้าวหอมแล้วก็
อื้อว่ะ
อันนี้น้อง
อื้อ
ฮ้ว
พางจัก
ว่ะ
ยเนาะนิยมกินนะคือว่า
สิพางไปอยู่ไส
แม่นอยู่
นะ
พาง
เนี่ยมัน
พางเนาะ
ไปตลอด
คือบ่เห็นรูปของเจ้า
คำว่าพางเนาะ
จักทุกข์บ่จักยากบ่จักหังจักมันก็พางเบิด
แต่ว่าเราตาพางเรายังบ่เห็นหุ่งเนาะแม่เนาะเออแม่นอยู่ได
ว้ายแม่นแหละแม่นความ
แม่นๆ
แม่นความเพิ่นเว้าอยู่ FC เพิ่นก็
แม่นเพิ่นว่าน้องข้าวหอมดีกว่าว่ะ
แม่น
ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่แนะนำ
โอ้เพิ่นตั้ง
อ่า ตั้งชื่อน้องให้
ชื่อตั้งเสียงให้ลูกให้หลานก็ได้
อาจจะฟังเบิ่งเด้อมื้อแลงเพิ่นบ่ให้เด้นี่คันขึ้นชื่อ
เออเต้ๆๆๆก็ให้หน่อยหนึ่ง
ให้อยู่บ่คืนนี้น่ะ เออ
เอ้ย
เด็กน้อยมันก็ไห้เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ตาอีลิงเอ้ยลูกมึงขี้ตาออกแล้วมาเด้อ
เอาเอาพกไว้
พัฒนาการเนาะ
แม่น
บ่ให้บ่ได้เดะ
แม่น
อืม
แม่น
บ่ให้
ไห้
อืม
ก็มันจั่ง
นะพ่อเพิ่น
นี่
ฉลาด
พ่อเพิ่นเอาลูกกัน
นี่นี่
มันบ่ได้ล่ะแบบนั้นเพิ่นก็เอาออกแล้วเนาะ
เออ
นี่
คันบ่เอาแขนออกบ่นอนเนาะ
แม่นต้องเอาแขนเราออก
อืม
ต้องใส่แขนยาวมีบ่เสื้อแขนยาวน่ะ
มีตัวหนึ่ง
เออเสื้อตัวเดียวหนึ่ง
แม่น
มีจักชุดทั้งหมดน่ะ
โอ๊ยชุดเดียวแหละชื่อน่ะอันนี้มีแต่คนเอาให้
เออเพราะว่าหน้านี้หน้าหนาวเด้เราต้องใส่แขนยาวเนาะ
แม่นยังบ่มีว่านางคันแต่ซื้อ
อืม
ยังบ่มี
โดย
จ้ะ
เสื้อเพิ่นก็ยังบ่มี
ถ้าสิไปซื้อบัดแม่จมอยู่จะไปซื้อบัดตายก่อนทันได้พาลูกไปจมจะได้เสื้อแขนยาวอะน
อื
แม่ว่าสิ
ะ
ม
พาไปซื้ออยู่เนาะ
แม่ว่าไปซื้อเสื้อแขนยาวมาให้ลูกก่อน
โดย
เว้ากันบ่ทันหึงทันนานก็ไปก่อน
อ๋อความคิดเราก็อยากมันเริ่มหนาวเด้ว่าหั้นเนาะ
อือฮึ
เป็นแนวใดอะน่ะแม่เพิ่นน่ะผิดกรรมบ่
พฤติกรรมเป็นหยังน่ะคนมันแบบบ่ได้ปากคนเบืองเนาะ
เออ
แม่นๆ
มันบ่หันปานใดดอกเซา
เนาะ แม่นอยู่
นี่มันแบบว่า
หรือว่าสะสมเนาะเพิ่นนักปากบ่เว้าบ่เนาะ
มันหลายอย่างกิน มันกินแล้วมันบัดมันเป็นแล้วมันบ่บอก
อืม
อืม
มันก็เลยอาการหนัก
ดิงเอ้ยมาเถิดกูสิถ่ายนี่มึงไปเฮ็ดอีสังนั่นน่ะบ่
เฮ็ดเวียกแล้วปัดกวาดเรือนชานบ่
โอ้ยลูกไอแด้อ่า
อือฮึอือแต่มันอยู่น่ะมันก็ขี้มันแห้งแล้ว
โอ้
เออ
บัดนี้แม่มันไปแล้ว
แต่ว่าเรื่องตานี่ก็อยากแนะนำให้ไปหาโดยเฉพาะเนาะหาหมอเนาะถ้าเอามาหยอดมาหยังเนี่ยมันอันตรายเนาะเราบ่จักหั้นนะ
แม่นอยู่
เออนะยังน้อยอยู่เดะ
แม่น
แม่นๆอย่างคือยาทาสะดือนี่อ่าเราก็
อะติดๆๆๆๆติดๆๆๆ
ซื้อได้เนาะ ได้แน่นะ
แต่ดวงตาเนี่ยมันสำคัญ
แซ่บหีได้นี่
ดวงตานี่มันสำคัญ
เนาะ
เอออีหล่าแซ่บหีบ่
เด้ โอ้ยยากอะนะ
โอ้ยยาเพิ่นเนาะ
เออโอเคอาสาเรื่องหลานซะยายเอ้ย
อืม เนาะ
แซ่บมุแลเด้อ
ได้ดอก
โดยเนาะ
จ้ะ
เออเอามาเปลี่ยนนี่ล่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
เนาะ
เอาลองเปลี่ยนให้ลูกเบิ่งดู
โอ้ยอ่ะสบาย
ดีได้บาทสิเมื่อป้าได้
อ้าว
ดีฉันเมื่อปากกันเด้
บาทนี่
เออสบายดี
อนางเด้อข้าวหอม
เนาะ
เด้อ
เด้อ
สบายดีใหญ่ไวๆเด้
ใหญ่ไวเนาะแข็งแรง
แม่
โดยโดยใหญ่
อ
น ๆ ๆ
ไวๆเด้อ
อ่ะสบายดีดิยก
อ่าน
อ่าเป็น
โอ
สบาย
้
เราอยากนอนแหละเนาะไปซะเฮากลับซะ
ดีก็เป็นบาทนี่ ให้เพิ่นนอนบาทนี้เนาะ
นอนเด้อบัดนี้เด้อ
อา
เออ